อ้าว เหลือแล้วทำไงอ่ะ ฮะเหลือแล้วทำไง ขยับมาอีก ขยับมาอีก ขยับ บ่ลงรถนะ เลยมาอีกเลยมาอีกมาบัง มันอยู่ใกล้เกินเวลาถ่ายบาตรมันก็ติดกันกันเนี่ยแล้วก็ใส่บาตรยังไม่หมด ใส่ตรงโน้น
มาวัดเจ มาแล้ว ย้ายเจ
เกือบละเกือบหลวงพ่อเมื่อกี้ <laughs> เกือบโดน
<laughs>
ไปอีกไปอีก ถอยถอยมานี่ถอยมานี่ครูบาก็จะเลือกก่อน เทเลยก็ไม่ได้เลือก ไม่ก็เข้าเวรอาทิตย์ที่แล้วไง
อาทิตย์ที่แล้วมันเป็นเวรของครูบาเลย
เวรกลางวัน
ขึ้นกับลงดิขึ้นกันยากลงกันยาก ด้วย
นั่งบอกบอก
ไหนลูกชายอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสองครับ
สิบสอง
สิบห้า
ฮะ
สิบห้าครับ
สิบห้า ยังไปโรงเรียนมมอะไรมสามมสี่
มสาม
มสามแล้วเนี่ยมหนึ่งเหรอ
อ่าเรียนจบแล้วครับ
ปปหก
จบแล้วครับ
เนี่ยครูอ้อยนะเห็นไหมชาตินะ
ปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าปหกมหนึ่งมสองมสามนะ แล้วเมื่อเรียนสูงก็ไปมหาวิทยาลัยด้วยเหรอฮะต้องฝึกร่างกายนี้ยี่สิบห้าปีนะ ทำเอาไว้ฮะ เมื่อแม่หาทางออกของเราจะเมื่อแล้วตายไปแล้วจะเกิดใหม่ ฮะ ชอบนะ ฮะ เนี่ยคนก็ไม่ชอบแต่ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้กินไม่ได้ดูทีวีไม่ได้คุยกันไม่เล่นกันฮะ เนี่ย ไม่ชอบไม่ชอบฮะแต่ชาติหน้าจะมาแน่นอน เหมือนปีหน้าจะมาแน่นอน แล้วหมุนเวียนหมุนเวียนหมุนเวียนนั่นก็เมื่อไม่ชอบก็หาทางออกฮะ ชาตินี้ก็มีโอกาสดีที่สุดในเมืองไทยเข้าใจไหม ฮะ ฮะ ก็ทำแท้จริงนะมันอยู่ในเมืองไทย ทำสมบูรณ์ที่สุดอยู่ในเมืองไทยช่วงนี้ยังอยู่นะ ไม่รู้อีกยี่สิบปีอาจจะไม่มีแล้ว หลังจากนี้ก็ไม่รู้จะไปที่ไหนจะไปเมืองไหน เดี๋ยวนี้พระกรรมฐานก็ไปสวดมนต์อันเดียวนะไม่ได้ภาวนาเลยฮะ สวดมนต์นี่สวดมนต์โน่นสร้างเจดีย์นี่สร้างเจดีย์โน่นฮะ แต่ไม่ได้ไม่ได้สร้างเจดีย์ภายใน มีถามไหม
คะ อะไรคะหลวงพ่อ
มีคำถามไหม
กำลังคิดคำถาม
อ่า
แล้วถ้ามาภาวนา แล้วชาตินี้จะออกได้ไหมคะ
ไหน
ถ้ามาภาวนาแล้วชาตินี้จะออกได้ไหมคะ
ก็เมื่อภาวนาเก่งนะก็ออกได้นะหาทางออกได้
แล้วคำว่าเก่งหมายถึงยังไงคะ
เก่งนะมันเรื่องสมาธิเรื่องปัญญานะ ไม่ใช่หนังหนังสิบสองชั่วโมงไม่มีสติก็มันไม่หาทางออกก็ไม่ได้นะฮะฮะฮะนั่งนั่งนั่งสมาธิก็เดินจงกรมสิบสองชั่วโมงคิดเรื่องนี้คิดเรื่องโน้นฮะครูนวลนะฮะมันหาทางออกก็ไม่ได้นะครูอ้อยก็เหมือนกันนะ อ่าเอามาต้องจอนะฮะจอตะลุนะมันอะไรนะ เออ นะจะมาไว้นะมันชาตินี้ก็มีโอกาสดีที่สุดนะที่หาทางออกได้นะ นะ ชาติหน้าก็ไม่รู้นะมันอาจจะเกิดในแอฟริกาหรือมันตีกลองนะ <laughs> ไม่มีศาสนา เมื่อไม่อยากออกจากวัฏสงสารหลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะ รักษาศีลให้ดีฮะทำบุญทำทานมีความเคารพนับถือมีความกตัญญูนะมันจะขึ้นสวรรค์ได้ฮะ แต่เวลาสวรรค์เสร็จแล้วนะมันจะไปที่ไหนฮะมันจะตกนรกนะเมื่อ Luangta Maha Boowa ก็พูดนะ เดี๋ยวขึ้นสวรรค์ชั้นนี้เดี๋ยวตกนรกชั้นโน้นเดี๋ยวขึ้นสวรรค์ชั้นโน้นก็ตก ตกนรกชั้นนี้ก่อนเกิดเป็นมนุษย์นะ เอาไหม ถามตัวเองนะ นะ แต่ของเราไม่ได้คิดนะ ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังไม่ได้ตามตามกิเลสไปเออเยอะอ๋อสวยงามอ๋ออร่อยดีอ๋อต้องทำนี่ต้องทำโน่นก่อนเข้าวัดนะอ้อยฮะ ฮะอ๋อนี่นี่สำคัญ นี่ใครพูดนะ กิเลสก็พูดนะ และของเราครับผมฮะ กิเลสก็พูดอะไรครับผมตามมันตลอดเวลา ฮะ นี่เป็นชีวิตของพวกเธอนะฮะเนี่ย ทำอะไรที่อยากได้นะ ทำอะไรที่ปรารถนานะ ก่อนนะก่อนเกิดเป็นมนุษย์ของเรามีความปรารถนานะ ชาตินี้ก็จะ ทำอะไรทำนี่ก็ทำโน้น ก็หาทางออก เดี๋ยวนี้เริ่มเนื้อเริ่มเริ่มหมดนะฮะฮะ เห็นอาหารกันกินเริ่มฮะเห็นเพื่อนกันก็เริ่มนะ คุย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 นะ และและเดี๋ยวนี้เด็กเล่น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 ฮะ ใช่ไหมฮะ มันค้าเวลานะมันจะมีประโยชน์อะไรนะเวลาเล่นโทรศัพท์ฮะ ถามด้วย นะโอเคพอเนี่ยพอแล้ว รับพร ยะถาวาริวหาปุราภริปุเรนติสาการัง เอวเมวะอิโตทินังเพทนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโตสัพเพภเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเทภวัตวันทรายโยสุขีทีคายโยโกภวะปิวาดนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวัตุสาปมังกลังราคันตุสาปเทวทาสาปพุทธานุภาเวนะสดาสอทิภวันตุเทภวัตุสาปมังกลังราคันตุสาปเทวทาสาปธรรมานุภาเวนะสดาสอทิภวันตุเทภวัตุสาปมังกลังราคันตุสาปเทวทาสาปสังฆานุภาเวนะสดาสอทิภวันตุเท แม่ตุ้ยลูกหลานก็เหมือนกันไม่ได้เล่นแต่โทรศัพท์นะ โอ้ย ก็เดี๋ยวก็บอกนะนะนี่แหละอ๋อ เดี๋ยวนี้มันเรียนเรียนออนไลน์นะมันจะมันได้เล่นแต่คอมพิวเตอร์เล่นแต่โทรศัพท์นะไม่ได้เรียนนะไม่เหมือนเราเรียน There are twelve. Mm.